มาค่ะพี่น้อง ยายเฮ็ดนี่พี่น้อง ที่จริงตัวนี้บ่ได้คิดว่าสิจะกินนี่เน้นๆ ตำปู ตำปูพี่น้อง มันสิออกมาเป็นจั่งใดมาเบิ่งนำกัน พี่น้องเอ้ย ใหม่ๆ สดๆ เลย กินไผกินมัน พี่น้อง เดี๋ยว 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 โอ้ย อันนี้กล้องหลังนะคะพี่น้อง บ่แม่นกล้องหน้า ลองเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่า อร่อยมาก ถ้าลูกถามก่อนสิบ่ให้ลูกซื้อดอก เขาบ่ถามเขาซื้อมาโลดเนาะ เพราะว่าจะกินตัวนี้ บอกให้เลยแซ่บแฮง แซ่บอีหลีฮะ บอกนำยายแป๋มคันกินน่ะ ถ้าพูดตามใจจริงคันบ่นี่ ก็สิกินแต่เส้น อังสีสิบ่ค่อยกินน่ะนะพี่น้อง มากินโชว์ให้เบิ่งซื่อๆ ถ้าถามอีหลีแล้ว ถ้ามีผู้กินเนี่ยบ่กินเลย สิกินแต่พวกเส้นผักจังซี้ จั่งว่าสิมาลงคลิปแบบกินแบบจั่งซั้นให้หมู่เบิ่งบ่ได้ เพราะว่ามักบ่คือกันเนาะ หวานมากกุ้ง โอ้ ปู สดมาก สดแล้วเนาะ ยางยองแยงยองแยงอยู่ เดี๋ยวเอามา กินก่อนสามีอีกฮะ ผัวเพิ่นว่านะฮะ แซ่บแซ่บแซ่บ บอกให้เลยว่าแซ่บอีหลี หมูย่าง บอกเลย ของแท้ ของแท้ พี่น้อง อร่อยมาก โอ้โห อร่อยมากพี่น้อง หวานอีหลี พี่น้อง อร่อยมาก ตำยายแป๋ม โอ้ อร่อยอีหลี อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ ค่ะทุกคน แซ่บอีหลี เดี๋ยว หาวิธีกินก่อน พี่น้อง พี่น้อง อร่อยมาก นี่ ตำ ปุ่มเข้ามาไงพี่น้อง อร่อยมาก พี่น้อง บอกเลยว่าอร่อยมาก ไม่ผิดหวังเลยค่ะ พี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บมาก บอกให้เลยอร่อยมาก อิหยังสิแซ่บปานนี้พี่น้อง อร่อยมากพี่น้อง พี่น้อง มา มา ครับแม่ ไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อ ยายก็แฮงบ่ค่อยตำ บ่ค่อยกินจั่งซี้นะ อร่อยมาก บอกเลย บอกเลยว่าอร่อย มา ปูใส่ลงไป อื้อหือ มันสิกินได้สะใจใน เพราะว่าเฮาลวกนิดนึงนะพี่น้อง ถ้าไม่ลวกเลย เฮาก็สิกินแบบบ่กล้ากินนะ แต่ว่าปลาเฮาเฮ็ดเองแล้วมันบ่กล้ากินนะพี่น้อง เป็นอิหยังดอกจั่งซี้ เฮาบ่ได้เฮ็ดเองก็คือจั่งกินอยู่ โอ้ อร่อยมาก พี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บ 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 บ่หลับตาบ่ได้ ย้านมัน น้ำมันกระโดดใส่ตา เอ้า มันก็คือยังหลายแท้เลยพี่น้อง หึ เหลือหลายอยู่เลย <laughs> คือยังกินอยู่ มันคือเหลือหลายแท้พี่น้อง กินอยู่ซั่นยังเหลือบักหลายหนึ่งพี่น้อง มันกินแนวใดเนี่ย อ่ะ เอานี่ อีก <laughs> โอ้ย กินอยู่ปานใดก็ยังเหลือบักหลายหนึ่งแหม <laughs> อยากหัวอยากหัว คือยังกินอยู่ว่าซั่น กินปานใดก็ยังยังอยู่ตัวนี้ ไปลักเอามาใส่บ่ อร่อยมาก อะไรมันจะอร่อยขนาดนั้นพี่น้อง อันนี้กินบังคับเจ้าของกินซื่อเด้นี่ แต่ที่จริง ส้มตำเจ้าของแซ่บอีหลี เดี๋ยว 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 กินแบบนี้ คำเดียว คำนี้พี่น้อง เป็นคำที่พิเศษ โอ้ เดี๋ยว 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 กินแบบนี้ นี่ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่ อร่อยมาก พี่น้อง ขนาดกินหลายปานหยัง มาพี่น้อง มันเกิดมาคือปูมันออกลูกมาบ่จัก กินอยู่ว่าซั่นยังเหลืออยู่พุ้นน่ะ พี่น้อง ฮะ เนี่ย ยังเหลืออยู่พุ้นน่ะ ขนาดกินอยู่บ่ทันได้หยุดปากหยุดคำอยู่เลยนี่พี่น้อง บ่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว บ่ไหว จั่งใด๋สิกินปูให้มันเบิดนะพี่น้อง กินยังไง มันสิเก็บไว้บ่ได้ ได้ก็บ่เบิด แม่กะปูก็ดี โอ้ย บ่ไหวแล้ว <laughs> พี่น้อง เนี่ย บ่เบิด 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 ยอมแพ้ ยกมือ ยอม บ่เบิด เนี่ย ยายก็กินเบิดหลายอยู่ อิ่ม แซ่บหลาย แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ เลียมือ ดูดมือ แบบแขกเลยนะพี่น้อง <laughs> สามีก็มาแล้ว เขาว่าไง <laughs> คนขยัน
โอ้ย
สามีมาแล้ว